ห้าราศีดวงดีสุดในครึ่งปีหลัง เงินสุดปัง โอกาสแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อันดับที่ห้าชาวราศีมังกร ดวงชะตาดวงดาวมีความก้าวหน้าที่ดีมากขึ้น ราศีมังกรช่วงครึ่งปีหลังจะมีการเปลี่ยนแปลงให้เห็น โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน เป็นราศีที่มีโอกาสของการมีสังคมใหม่ สภาพแวดล้อมใหม่ในการทำงาน ใครเกิดราศีมังกร คุณอาจจะมีลูกค้าเยอะขึ้น มีโอกาสในการทำงานมากขึ้น มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเยอะขึ้น ก็จะทำให้ความก้าวหน้าที่ดีในเรื่องของการทำงาน บวกกับจังหวะดวงดาวในเรื่องของงานนั้น ในช่วงครึ่งปีหลัง โดยเฉพาะปลายปลายปีจะมีความชัดเจน ดวงการงานเริ่มเคลื่อนตัวโคจรในมุมที่ส่งผลดีกับราศีมังกรมากขึ้น ก็เชื่อว่าคุณน่าจะมีความสำเร็จยิ้มรับในข่าวที่ดีจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ ดวงการเงินมีความมั่งคั่ง การเงินมีความคล่องตัว โอกาสในการหาเงินหรือรายได้พิเศษ รายได้ต่างๆนั้น ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ทำให้คุณสามารถที่จะหมุนเงินได้อย่างลงตัวในช่วงครึ่งปีหลัง อันดับที่สี่ชาวราศีพฤษภเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลัง ราศีพฤษภดวงค่อนข้างจะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยในเรื่องแรกนั้นที่ส่งผลดีกับราศีพฤษภนั้นก็คือในเรื่องของความรัก แต่ว่าต้องย้ำว่าขอเป็นสักช่วงไปปลายปี ช่วงเดือนตุลาคมไปแล้ว โอกาสในเรื่องของความลงตัวการงานต้องย้ำเตือนจะมีปัญหากับเจ้านายบ้าง กับผู้ใหญ่บ้าง เราต้องพึ่งพาผู้ใหญ่เยอะๆ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ เป็นช่วงที่ต้องระวัง ดวงการเงิน ฝากเตือนเป็นช่วงที่มีเรื่องเสียเงินอยู่ แต่ว่ามันเป็นจังหวะของดวงดาว โชคลาภในช่วงครึ่งปีหลังเข้ามาด้วย บางทีมันจะคล้ายๆกับทุกขลาภ คือได้เงินมาแล้วก็ต้องเสียเงินไป เรื่องอะไรแบบนี้ ดังนั้นใครเกิดราศีพฤษภต้องวางแผนการเงินให้ดี ไม่งั้นอาจเป็นหนี้เป็นสินขึ้นมาได้ อันดับที่สามชาวราศีเมษ เป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลง ดวงพฤหัสได้โคจรเข้าสู่ราศีเมษในช่วงครึ่งปีแรกไปเรียบร้อยแล้ว ข่าวดีก็คือว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ พอเข้าสู่เดือนตุลาคมไปแล้ว ดาวราหูจะออกจากราศีเมษอีกเป็นสิบปีกว่าจะกลับมาใหม่ดังนั้นราศีเมษจะเหลือแต่ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวที่ดีที่สุดดวงเดียวอยู่ในราศีของคุณ ซึ่งส่งผลดีให้กับชีวิตมีความก้าวหน้าอย่างชัดเจน การเงินเงินที่คุณควรจะได้คุณก็จะได้เข้ามาอะไรที่รออยู่อาจจะถูกผัดวันประกันพรุ่งปัญหาเรื่องหนี้สินทั้งหลายก็จะพบกับทางออกคำตอบที่ดีทำให้เกิดความลงตัวในเรื่องการเงินที่ดีอาจจะไม่ได้ไปในเชิงของโชคลาภก็จะเป็นเชิงของการปรับเปลี่ยนในเรื่องรายได้ประจำอันดับที่สองชาวราศีตุลเป็นราศีที่ดวงค่อนข้างดีมากในปีนี้เพียงแต่ว่าในช่วงครึ่งปีแรกดวงดาวที่ดีเข้ามามันเหมือนกับมีความวุ่นวายมีการเปลี่ยนแปลงภาระหน้าที่เยอะไปหมดแต่พอครึ่งปีหลังเหมือนฟ้าเปิดจังหวะดวงมีความชัดเจนยิ่งช่วงไปปลายปีช่วงเดือนตุลาคมไปแล้วคุณอาจโดดเด่นมากดวงการเงินสุดปังเลยโอกาสแห่งการเงินความมั่งคั่งร่ำรวยได้ดีขึ้นหรือในเชิงของสวัสดิการชีวิตที่มีรายได้ใหม่ๆการค้าการขายธุรกิจมีความสำเร็จที่ดีอันดับที่หนึ่งชาวราศีพิจิกช่วงครึ่งปีหลังนั้นเป็นช่วงที่มีงานใหญ่มีโปรเจกต์ใหญ่ๆของคุณรออยู่เป็นจังหวะดวงดาวที่ต้องทำงานเยอะขึ้นต้องเจอคนเยอะขึ้นมีความวุ่นวายมากขึ้นจะเป็นสิ่งที่ส่งผลดีเป็นการเพิ่มฐานลูกค้าที่ดีให้กับคุณซึ่งอานิสงส์ตรงนี้ก็มีความต่อเนื่องมาถึงเรื่องของการเงินด้วยดวงการเงินจะคึกคักมากโอกาสในเชิงของรายได้ถ้าเทียบกับครึ่งปีหลังนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณทำเงินได้เยอะกว่าครึ่งปีแรกด้วยซ้ำหรือบางทีงานที่ติดต่อไว้ช่วงครึ่งปีแรกจะออกในช่วงครึ่งปีหลังหรือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาเลยทีเดียวหากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ